พริกแดงจินดาสับละเอียดนะคะ ความเผ็ดนะคะสามารถปรับได้ตามผู้ทานเลยนะคะ แล้วก็ทำการผสมค่ะ และเมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะนำในส่วนของตัวกุนเชียงค่ะ ลงไปคลุกเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ วัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการทำง่ายนิดเดียวค่ะสำหรับเมนูนี้ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงไลลาแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้ไลลาคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูอาหารดีๆทานกันอีกแล้วค่ะ และอีกเช่นเคยนะคะ กับวันนี้เมนูทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านแต่รับรองค่ะ ว่าได้ความอร่อยกันแบบเต็มๆคำแน่นอนสำหรับเมนูในวันนี้จะมาในรูปแบบเมนูยำค่ะ กับเมนูวันนี้ยำกุนเชียงในแบบฉบับของ lailachillchill ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ วัตถุดิบแรกนะคะ กุนเชียงค่ะ เป็นเส้นๆนะคะ ไลลาก็จะมาหั่นให้เป็นบางประมาณนี้เลยนะคะ พอดีคำ พริกแดงจินดาสับละเอียดค่ะ หอมแดงซอย หอมหัวใหญ่ซอย มะเขือเทศ แตงกวาหั่นสไลด์บางๆ ใบขึ้นช่ายหรือว่าตั้งโอนะคะ ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวน้ำมะนาว น้ำปลา และน้ำตาลทรายค่ะ เห็นไหมคะว่าวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปลงมือทำในเมนูนี้นะคะ ไลลาขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ที่ช่อง lailachillchill ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไลลาทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ และเมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะ เราก็อย่ารอช้าไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ ตามไลลามาดูเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะสำหรับการทำเมนูยำกุนเชียงนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะเราจะนำกุนเชียงนะคะ ลงมาทอดก่อน แต่วันนี้การทอดของไลลา เราจะทอดกุนเชียงโดยไม่ได้ใช้น้ำมันค่ะ เราจะใช้น้ำเปล่าเทลงไปเลยค่ะ และเราก็จะตามด้วยในส่วนตัวกุนเชียงค่ะ ลงไปทอดเลยนะคะ เราจะนำลงไปทอดให้สุกเลยนะคะ ใช้เวลานะคะประมาณ สิบ นาทีนะคะ หลังจากนะคะที่เราได้ทำการทอดในส่วนของตัวกุนเชียงนะคะ มาประมาณ สิบ นาทีนะคะ จะสังเกตได้ว่ากุนเชียงของเรานะคะ เริ่มสุกแล้วนะคะ เริ่มสีออกจะขุ่นๆแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วนำในส่วนของตัวกุนเชียงนะคะ ขึ้นสะเด็ดน้ำไว้ก่อนนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะ ลดในเรื่องของตัวน้ำมันนะคะไลลาแนะนำเลยนะคะว่าให้ใช้เป็นในส่วนตัวน้ำทอดนะคะเพราะว่าโดยส่วนตัวอยู่แล้วเนี่ยกุนเชียงมันจะมีความมันนะคะของตัวมันหมูอยู่แล้วเนาะที่อยู่ในแท่งของตัวกุนเชียงเนี่ยเวลาทอดน้ำมันมันก็จะออกมาอยู่แล้วเนี่ยค่ะเราก็เลือกใช้เป็นน้ำเปล่าในการทอดก็ได้โอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะหลังจากที่เราได้ทำการทอดในส่วนของตัวกุนเชียงไปเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนนี้เราจะมาลงมือยำในส่วนของตัวกุนเชียงกันเลยค่ะ ซึ่งขั้นตอนแรกง่ายๆนะคะไม่ยุ่งยากเลยค่ะเราก็จะนำภาชนะผสมนะคะเตรียมไว้นะคะแล้วก็จะนำในส่วนของตัว น้ำปลาค่ะลงไปในภาชนะผสมเลยนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ และน้ำตาลทรายค่ะ พริกแดงจินดาสับละเอียดนะคะความเผ็ดนะคะสามารถปรับได้ตามผู้ทานเลยนะคะแล้วก็ทำการผสมค่ะ ผสมให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ และเมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะเราก็จะนำในส่วนของตัวกุนเชียงค่ะลงไปคลุกเลยนะคะ ในส่วนของอัตราส่วนของวัตถุดิบนะคะในการทำเมนูยำกุนเชียงในวันนี้นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากลองทำทานไลลาได้ทำการแชร์ไว้อยู่ที่ใต้คลิปให้แล้วนะคะ ตามด้วยนะคะ แตงกวาค่ะ หอมใหญ่ค่ะ หอมแดง มะเขือเทศค่ะ และ ขึ้นช่ายหรือว่าตั้งโอของเรานะคะแล้วก็คลุกเลยค่ะ ง่ายๆค่ะไม่ยุ่งยากเลยนะคะวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการทำง่ายนิดเดียวค่ะสำหรับเมนูนี้ โอเคค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เมนูยำกุนเชียงในแบบฉบับของ lailachillchill ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมนูนี้ชิลสมชื่อไหมคะ เป็นเมนูทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ อย่างที่บอกค่ะ แต่ได้ความอร่อยกันแบบเต็มๆคำเลยนะคะ สามารถทานคู่กับข้าวสวยข้าวต้มหรือว่าทานเป็นกับแกล้มได้หมดเลยละค่ะ ยังไงนะคะ วันนี้ไลลาต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ แล้วไว้พบกับไลลาคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ